อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Origin นะครับเติมเงินถูกต้อง Elasticshop นะครับรับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับอ่าอย่าลืมทางเติมด้วยนะครับรับเติมทุกเกมเหมือนกันนะครับ อ่าวันนี้ที่จะมาพูดก็คือเรื่องการ์ดงูดำนะครับเดี๋ยววันนี้มีวันนี้มีจะมา test ได้ดูระหว่างสามดาวกับหนึ่งดาวเนี่ย damage ต่างไหมเพราะว่าอันนี้มีคนถามมาค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าเออบางคนเขาอาจจะแบบอยากจะใส่การ์ดงูดำแค่หนึ่งดาวก็พอเพราะว่ามันก็แพงอยู่แหละนะใบละตอนนี้ก็น่าจะประมาณ หนึ่ง เอ็ม ถึง หนึ่งจุดสอง นะครับซึ่งหมีจะมา test ให้ดูนะเผื่อเพื่อนๆเออจะอัพสามดาวหรือหนึ่งดาวก็ลองไปตัดสินใจดูนะครับ อ่าอันนี้ เริ่ม test กันเลยดีกว่าครับ เพราะว่านี้หมีขอ เอ บี พระด้วยนะ เพราะว่าถ้าหมีไม่มี เอ บี พระหมีจะไม่ add speed ห้าร้อย นะครับผม อ่าโดยตัวที่หมี test หมีจะขอ test Moonlight นะ ขอ test Moonlight เดี๋ยวจะใส่การ์ดทีละใบทีละใบให้ดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอ test เอ่องูดำก่อนเลยแล้วกันที่สามดาวนะครับ เดี๋ยวหมีจะขออนุญาตถอดก่อนเลยนะครับ ขอถอดเสื้อกันหน่อยนะวันนี้นะ <laughs> ไม่ใช่ร้อนร้อน อ่าโดยที่ buff เอ บี อยู่ที่เจ็ดนาทีโอเคครับ อ่าเดี๋ยวหมีจะกดยาบวก attack speed สิบด้วยนะครับ จะได้ attack speed ห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวเอา นี่มาด้วยดีกว่า มา อ่ะโอเคครับ ตอนนี้ attack speed น่าจะห้าร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรีบ test เดี๋ยว เอ บี หมดนะ <laughs> ไม่ค่อยอยาก ไม่ค่อยอยากไปรบกวนพระมากครับ <laughs> เขาจะไปบิณฑบาตนะ <laughs> ไม่ใช่ละ อ่ะโอเคครับ ตอนนี้ attack speed ห้าร้อย เดี๋ยวเรามา test damage เดี๋ยวมีจะขอ test damage ที่สามสิบวิพอนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นการใส่งูดำสามดาวนะครับ งูดำสามดาวก็จะบวกที่เอ่อ damage อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แล้วก็ มันก็จะเพิ่ม double อีก สองจุดห้า ซึ่งปกติถ้าเกิดเราแค่หนึ่งดาวมันจะแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม เอ้ย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวบวกหนึ่งใช่ไหม แล้วก็สองดาวจะบวกอีก หนึ่งจุดห้า แล้วก็สามดาวบวก สองจุดห้า นะครับ อ่า เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะครับ ซึ่งตอนนี้ damage หมีจะได้อยู่ที่วิหนึ่งประมาณ แปดแสนหก แปดแสนเจ็ด นะสำหรับใบเดียงนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวหมีขอหยุด damage ไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้คือเพื่อนๆดูเนาะว่าหนึ่งวิได้อยู่ที่ เอ้ยไม่ใช่ เอ่อสามสิบวิได้อยู่ที่ แปดแสนหก นะครับ แปดแสนหก นะ แปดแสนหก งูดำสามดาว damage แปดแสนหก นะครับ เดี๋ยวขอจดไว้นะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะลองมา test หนึ่งดาวนะว่าเออ damage มันต่างกันหรือเปล่า เพราะว่าคำถามนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนสงสัย เฮ้ย เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์มันจะมีผลเลย เฮ้ย มันมีผลหรือเปล่า คิโม้เปล่า <laughs> โอเคครับ มาเดี๋ยวมา test กันเลยนะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูก่อน เห็นไหมอันนี้หนึ่งดาวนะหนึ่งดาวก็ P Attack ก็จะลดลงไปจาก สี่เปอร์เซ็นต์เหลือ สองจุดสอง นะครับ แล้วก็มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะปล่อย combo สองเปอร์เซ็นต์แต่ว่าด้วยหนึ่งดาวมันก็เลยบวกแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดู damage กันดีกว่านะครับ เปิดเป็นคำถามยอดฮิตเลยนะคำถามนี้เฮ้ยงูดำจริงๆใช้แค่ใบเดียวพอเปล่าหนึ่งดาวก็พอแล้วไปอัพทำไมคนบ้าเปล่าไม่ใช่นะ อ่ะเดี๋ยวเราขอดูก่อนเลยครับว่าตอนนี้ speed ห้าร้อยอ่ะห้าร้อยแล้วนะ อันก็ขอกด retouch damage อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่คือ damage บางคนอาจจะไม่เท่าหมีก็ได้เพราะว่ามันอยู่ที่ไส้ในนะเพื่อนๆเข้าใจไส้ในใช่ป่ะไส้ในบางคนเขาแบบเอ่ออัดการ์ด P Attack ครบเลย บางคนก็อาจจะเฟืองแน่นบางคนก็อาจจะ rune แน่นคือมันบอกยาก มันแล้วแต่ตัวเพื่อนๆอ่ะแต่ตอนนี้คือสรุป damage ให้ดูเลยว่า damage หายไปแสนหนึ่งชัดเจนแล้วนะ attack speed ห้าร้อยไหมไม่ตกนะเพราะว่านี่หมีมี เอ บี พระแล้วก็กินยา attack speed สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆก็น่าจะอ่ะสามสิบปึ๊กเป็นที่ damage จะแสนห้านะครับอันนี้ชัดเจนแล้วนะเห็นป่าวว่าหนึ่งดาวกับสามดาว damage ห่างนะครับห่างห่างหูเกือบแสนเลยมั้งเนี่ย เพราะฉะนั้นนี่เป็นการบ่งบอกได้เลยว่าต่างนะครับ อ่าต่อไปเป็นงูดำ งูดำหนึ่งดาวนะงูดำหนึ่งดาวเท่าไหร่วะ เอ่อเจ็ดแสนห้านะครับงูดำ งูดำ หนึ่งดาวเจ็ดแสนห้า โอเคครับอันนี้ก็จะน่าจะเป็นการ test ให้เพื่อนๆเห็นเลยว่า damage มันห่าง damage ต่างกันที่หนึ่งดาวกับสามดาวเนี่ยต่างกันแค่สองดาวเนี่ยต่างกันประมาณแสนหนึ่งเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เป็นการบ่งบอกได้เลยครับว่า ต่างแน่นอนถูกไหมครับ อาจจะด้วยเพราะว่าข้อแรกคือธนูบวกสิบห้าแต่จริงๆอ่ะเอ่อธนูบวกสิบมันก็พอแล้วนะมัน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 ก็ติดเบิ้ลแบบรัวๆแล้วเห็นไหมเพราะว่าจริงๆก็คือเวลาบิดบีดลงเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมันมันจะคิดจากค่า luck ห้าซึ่งเพื่อนๆควรจะทำค่า luck เนี่ยให้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ถ้าเพื่อนๆได้เอ่อ buff กอเรียได้ เอ บี ของพาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะประมาณเกือบเกือบสองร้อยอยู่แล้วมันจะยิ่งทำให้ บี บี ตกลงมาเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดโดยส่วนตัวที่บวกสิบห้า บวกสิบห้าเนี่ยมันจะเพิ่ม Burst Call เนี่ยของ Falcon เนี่ยเห็นป่ะจากอ่ะเดี๋ยวบางบางคนยังยังดูไม่ออกนะครับให้เราดูที่ skill นะครับเห็นป่ะเจ้า Burst Call เนี่ยมันจะบอกว่ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนวิธีการโจมตีเพิ่มกระตุ้นให้เกิด critical damage หนึ่งครั้งในขณะที่จะเกิดขึ้นคือเพิ่มเพิ่ม damage critical damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เห็นไหม ซึ่งมันโอกาสติด critical damage แค่ยี่สิบเอ่อติด critical damage เนี่ยประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งอะไรครับซึ่งมันน้อยนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็หนึ่งส่วนสี่อ่ะ ถ้าเกิดเรามาดูตรงนี้เห็นไหมครับ โอกาสเพิ่ม cri ของ Burst Call Burst Burst Call เนี่ย Falcon เพิ่มขึ้น สี่ เท่าก็คือจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กลายเป็นร้อยเลยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นสำหรับเพื่อนๆที่ถามว่า เฮ้ยบวกสิบกับบวกสิบห้า มีอะไรต่างไหมก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละ เจ้า Burst Call เนี่ยมันจะลงมาตบเนี่ยเท่าที่หมีเห็นนะ ตบแทบทุกฮิตเลย คือเหมือนอารมณ์เหมือนประมาณนกบินไปแล้วไม่กลับ แล้วก็อย่างที่บอกครับเห็นไหม เอ่อ มันจะเพิ่ม damage ของ skill Falcon เพิ่มขึ้นทุกอย่างนะ จะเป็น บี บี เอ่อจะเป็น light หรือว่าจะเป็น skill อะไรที่เป็นนกทั้งหลายมันประมาณ สี่ห้า skill เนี่ยมันจะเพิ่ม damage critical ตรงนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งทำให้แรงกว่าเดิมมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราคำถามว่าธนูเราควรหยุดแค่บวกสิบไหมไม่ควรครับยังไงก็ต้องบวกสิบห้านะบวกสิบห้านี่ก็คือทำให้ธนูเก่ง damage เพิ่มขึ้นเท่านึงแน่นอนนะครับอ่ะอันนี้คือหมีมา test ให้ให้ดูเรื่องงูดำแล้วนะเพื่อนๆจะได้แบบเฮ้ย get บอกเฮ้ยตกลงงูดำนี่เราต้องไปต่อหรือเปล่า เพื่อนๆก็ลองไปคิดดูแล้วถ้าเกิดสมมุติเราใส่เอ่องูดำสิบห้าใช่ไหม แล้วเราใส่ข้างหนึ่งสิบอะ damage มันก็เพิ่มอยู่แล้วครับเพราะว่ามันก็ช่วยทำให้เราติดเบิ้ลเพิ่มขึ้นถูกไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาแบบ smooth เลยเพื่อนๆต้องใส่งูดำสามดาวสองใบเลยครับไปได้ทุกที่ของโลกนี้ แต่ถ้าเกิดสมมุตินะสมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเอา damage ที่แบบว่าแรงสำหรับการตีบอส อันนี้อันนี้เดี๋ยวสมมติหมียกตัวอย่างนะสมมติหมีตี Moonlight ใช่ไหมอ่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูครับอ่ะเอา test อย่างนี้เลยดีกว่าจะเขา เอ บี ยังอยู่นะเอาแค่ เอ บี อยู่พอเอาหนึ่งนาทีน่าจะทัน อ่ะเดี๋ยวอันนี้ test แบบไอ้นี่ให้ดูเลยครับแบบเออเราใส่แบบ mix นะระหว่างงูดำสามดาวคู่กับตีเผ่าที่สามดาวเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะครับเห็นไหม damage มันก็จะได้เยอะกว่านะครับ แต่คืองูงูงูดำสองใบสามดาวเนี่ยถามว่าควรทำไหมก็ควรอยู่ดีเพราะว่ามันสามารถตีบอสได้ทุกตัวอ่ะเดี๋ยวเรามาดู damage ก็ได้ครับว่ามันเบากว่ามากหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเบากว่ามากหรือเปล่าแต่คือหมีเคยลอง test คลิปที่แล้วแล้วให้เพื่อนๆเห็นแล้วว่ามันเบากว่านิดนึงนะครับงูดำสองใบ เอ่องูดำสามดาวสองใบนะครับคู่กับตีเผาเห็นปะอ่ะเริ่มดู damage มาตะกี้ไปเก้าแสนห้าต่อวินาทีนะ แค่ตัวหมีมันก็ยิงแรงเหมือนกันนะเนี่ยเพิ่งรู้ตัว <laughs> ไม่ใช่นะไม่หรอก rune มันมาด้วยพอ rune มา damage มันเพิ่มนี่นี่หมีไม่ได้ใส่ rune ลดเลือดนะใส่แบบ basic ทั่วๆไปเลย อ่ะตอนนี้คือ damage ที่หนึ่งวิต่อหนึ่งล้านเลยนะครับการใส่ mix นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่สามสิบวิ damage จะตกหรือเปล่านะแต่โดยส่วนตัวน่าจะประมาณ เก้าแสนเจ็ดหมื่น ถึงประมาณหนึ่งล้านนะครับต่อวินะก็คือเยอะ อ่ะมันประมาณ เก้าแสนเจ็ดหมื่น เก้าแสน เอาเอาเอาไปว่าหมีตีไปหนึ่งล้านแล้วกันอ่ะง่ายเข้าใจง่ายๆเลยอ่ะ เอองู งูดำเฮ้ยหมดแล้วแน่เลยว่ะไอ้นั่นน่ะงูดำสามดาว บวก ตีเผา หนึ่ง เอ็ม นะ หนึ่ง เอ็ม buff หมดแล้วยังวะเหลืออีกเท่าไหร่เนี่ยสามสิบวิ เอ้ยสามนาทีนี่ว่า เอ บี ทูไซอ๋อตะกี้ B มันหมดด้วยอ่ะอย่างนี้เดี๋ยวมีต้องไปขอไปขอแป๊บนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวมีมาแป๊บนึงนะเดี๋ยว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 มีของประเทศใหม่เอาอีกรอบนึงให้เพื่อนๆแบบลอง get ไปเลยเนาะ อ่าตอนนี้มีก็ได้ไปขอ buff เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตทดลองให้ test อีกทีนึงนะสำหรับคำถามว่างูดำสองใบเนี่ยกับงูดำอันนี้เราพูดถึงงูดำสามดาวนะถ้าเกิดคู่กับสามเผ่าเนี่ย กับขนาดเนี่ยอันไหนแรงสุดอันนี้มีก็เคยบอกเพื่อนๆมาแล้ว ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วก็อันนี้คือเป็นการ test เองแล้วก็ถามเพื่อนนะครับแต่ขนาดตอนนี้หมีไม่มีแล้วนะหมีจะบอกบอกว่าแรงสุดมันคืองูดำบวกขนาดครับงูดำบวกขนาดแต่ว่าขนาดต้องเป็นที่สามดาวนะจะเป็น Scale Walker หรือว่าเป็นมิโนก็ได้แต่อย่างที่บอกคือการทำแบบนี้มันค่อนข้างแพงเพราะว่า Scale Walker มันใบละสองล้านถูกไหมครับมิโนก็ใบละ หนึ่งจุดห้า หมีคิดว่าเผ่าอ่ะทุกคนสามารถเข้าถึงได้เพราะว่าใบละประมาณ ห้าหมื่น ถูกไหมแปดใบก็ห้า แปด สี่สิบ สี่แสนเองราคามันแบบ คิดว่าเผ่าอ่ะน่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนได้ครับเพราะทุกคนมีได้แน่นอนแต่ว่าไอ้ขนาดใบละ สอง เอ็ม นี่ก็นะ อ่ะโดยที่หมีจะมาทดลอง test เหมือนเดิมนะครับคราวนี้ก็ test เหมือนเดิมเลยครับก็คือใส่เป็นสตูปสามดาวนะครับแล้วก็คู่ที่งูดำสามดาวนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ damage ว่าจะประมาณไหนนะครับอันนี้เอาแค่ เอ บี พานะไม่ได้เอาดาวมง damage อะไรมานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใหม่นะครับ ตอนนี้น่าจะ attack speed ห้าร้อยแล้วแหละ เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมีกดไอ้นี่ก่อนอ่า attack speed สิบเซนหนึ่งขวดยา เพื่อได้ attack speed ชัวร์ๆเพราะว่าบางทีซูฮี buff มันอ่ะ buff ดีบางทีมันหลุดนะ attack speed ไม่ถึงเดี๋ยว damage จะตกนะครับ ก็อันนี้มาเทียบ damage เห็นป่ะงูดำงูดำสามดาวเนี่ยใบเดียวได้อยู่แปดแสนหกนะ อันนี้งูดำหนึ่งดาวเจ็ดแสนห้านะครับ และแน่นอนว่าถ้าเราไปใส่ mix อย่างนี้ damage ก็ต้องเพิ่มขึ้นแน่นอนถูกไหมครับ ทีแปดแสนห้าเพิ่มมาแสนหนึ่งอะเท่าที่หมีลองเนี่ยเนี่ย แปดแสนหกใช่ไหมนี่โอ้ขึ้นมาแสนห้าเลยมั้งเนี่ย อ่ะลองใหม่ อันนี้ไม่ได้ buff แบบเต็มที่ไม่ได้กินอาหารนะถ้าเกิดกินอาหาร buff เต็มที่หมีน่าตอนนี้หมีน่าจะได้อยู่ประมาณวิวินึงประมาณล้านสองล้านสี่นะครับ อ่ะหมีหยุดไว้แล้วกันเอาหมีเห็นอะประมาณมันประมาณหนึ่งล้านอะถ้าเกิดเราใส่ที่งูดำนะครับที่เราเราเราใส่งูดำมิกเผานะ เออ งูดำสามดาวมิก บวก สามดาวเผา ตีไปที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม แล้วกันจริงๆมัน หนึ่ง เอ็ม กว่าๆนิดๆเอาเอาเอาไว้ที่ หนึ่ง เอ็ม แล้วกันอ่ะ เอาต่อไปเป็นการ์ดงูดำสามดาวกับงูดำหนึ่งดาวนะซึ่ง damage น้อยกว่าแน่นอนครับจริงๆถ้าจะวัดอย่างเงี้ยมันต้องลองงูดำสามดาวสองใบแต่คืออันนี้หมีให้เพื่อนๆดูแล้วกันอ่ะเป็นอุทาหรณ์ว่า damage จะต่างกันมากไหมนะแต่คือต่างแน่นอนเพราะว่าเออศัตรูมันสามดาวนะ มันก็เป็นการวัดที่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่ คือสรุปนะครับจากที่หมีลอง test มากับเพื่อนที่เขาตีบอสทุกวันแล้วก็ตัวหมีลองเองสรุปคือ damage ที่แรงสุดก็คือการใส่งูดำสามดาวหนึ่งใบแล้วก็ไปใส่ตีขนาดสามดาว อย่างเช่นถ้าเกิดตีมูลใส่ขนาดก็คือต้องใส่ Skeleton Walker ถูกไหมครับอ่ะถ้าเกิดเราไปตีมายาก็เปลี่ยน Scale Walker เป็นมิโนโทรัสประมาณนี้นะครับ เอ่อมาหนึ่งนะ ใส่ครบแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นนี้อยู่ที่ทุนเพื่อนๆนะ ถ้าเกิดทุนเพื่อนๆหนาขนาดที่ว่าสามารถทำเอ่อขนาดได้สองใบทำมิโนกับสเกลได้ตันก็ก็ทำไปครับ แต่เกิดเพื่อนๆที่งบงบค่อนข้างที่จะน้อยก็เอาเป็นงูดำสามดาวใบหนึ่งตันๆใบแล้วก็คู่กับตีเผ่าไปนะครับ เพราะว่าตีเผ่าทำสามดาวมันก็ใช้งบอยู่แค่เท่าไหร่เองห้าห้าแปดสี่แสนเองนะ ซึ่งซึ่งน้อยกว่าอ่ะอันนี้การทดลองก็น่าจะสำเร็จผลแล้วครับ เห็นไหม damage หายไปแสนหนึ่งเลยเพียวๆเลยนะ อ่ะมีเอาแค่นี้แหละสามสิบสามวิเอาตีไปเก้าแสนแล้วไอ้ตีไปเก้าแสนโอเค คราวนี้มันมันน่าจะตอบโจทย์ทุกอย่างมั้งที่หมี test ให้ดูเนี่ยเนาะอ่างูดำงูดำสามดาวบวก งูดำหนึ่งดาว damage หนึ่ง เอ็ม หายไปประมาณแสนหนึ่งนะครับ เอาง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมากเลย แต่คำถามแต่แต่ว่าคำถามยอดฮิตก็คือว่าอ้าวพี่หมีถ้าเกิดผมไปทำงูดำสามดาวสองใบล่ะ damage จะได้อะไรอันนี้หมีพยายามมองวิเคราะห์ให้เลยนะจากจากที่หมีมองตอนนี้ แต่คือหมีไม่มีงูดำสามดาวสองใบก็เลยบอกไม่ได้ แต่คือที่หมีกะไว้เนี่ยคือ damage น่าจะเพิ่มอีกประมาณ ห้าหมื่น ครับที่หนึ่งดาวไปสามดาวใบที่สองถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดหมีใส่เป็นงูดำสามดาวสองใบเท่ากับว่า damage หมีน่าจะได้น่าจะได้อยู่ที่ประมาณเก้าแสนห้า เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตะกี้มันได้เมื่อกี้หมีพิมพ์ผิดโทษทีมันได้อยู่เก้าแสนนะนี่นี่นี่อันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆเข้าใจผิด งูดำสองใบตะกี้เก้าแสนนะ งูดำสามดาว บวก งูดำโทษทีครับ <laughs> วันนี้เพิ่งตื่นนะ <laughs> มึนกำลังมึนได้ใจเลยตอนนี้เก้าแสนอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วมั่นใจเลยครับว่าถ้าเป็นงูดำสามดาวสองใบเนี่ย damage มันก็ต้องเพิ่มขึ้นกว่านี้อะถ้าเกิดเพื่อนๆลองไปดูดีๆนะครับตอนที่เรา test damage ใช่ไหมงูดำสามดาวเห็นไหมมันได้แปดแสนหกงูดำหนึ่งดาวได้เจ็ดแสนห้ามันต่างกันประมาณแสนหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่เราทำงูดำสามดาวสองใบเท่ากับว่าอะไรเท่ากับว่า damage มันก็ควรจะเพิ่มประมาณสักห้าหมื่นเจ็ดหมื่นเกือบเกือบแสนมีพูดถูกไหมเพราะฉะนั้นนี้ไม่ต้องมานั่งคิดมากแล้วครับทำงูทำงูดำเนี่ยสามดาวสองใบมันอาจจะเบากว่าตีเผ่าแค่นิดนึงหลักหมื่นสองหมื่นแต่แน่นอนว่ามันเบากว่าขนาดแน่นอน ขนาดก็คืองูดำสามดาวไป mix กับขนาดสามดาว แต่ว่าการทำแบบนั้นก็อย่างที่บอกไงเราทำขนาดมาใบหนึ่งเออเราทำสเกลมาใบหนึ่งมันไม่จบนะถูกไหมทำสามดาวก็แปดล้านทำมิโนมิโนเซฟหมีล้านห้าสามสี่ใบก็ประมาณหกล้านถูกไหมครับมันไม่จบนะถูกไหม คือทำสเกลก็ต้องไปทำมิโนในขณะที่ว่าเราทำงูดำแต่เราใส่สามดาวสองใบ damage เราอาจจะน้อยกว่าเขาประมาณสักถ้าเกิดเป็นขนาดถ้าเกิดเป็นเผ่านะเท่าที่หมีดูถ้าสามดาวเท่ากันเนี่ย damage ของงูดำน่าจะเบากว่าประมาณสองสามหมื่นแต่ถ้าเป็นขนาดเนี่ยหมีคิดว่าน่าจะเบากว่าประมาณห้าหมื่นถึงแสนเท่าที่หมีวิเคราะห์นะแต่อย่างที่บอกคือการที่เรามาทำงูดำสามดาวสองใบมันก็จบไปทุกคอนเทนต์เลยถูกไหมเดี๋ยวอนาคตเอาตอนนี้มีดันจูบิลอนแล้วเห็นไหมเพื่อนๆก็ต้องไปงานไปซื้อเออแองเจิลอีกแล้ว ไปซื้อไอ้นั่นน่ะ Holy ไปซื้อตีธาตุ Holy ไอ Orc Skeleton ถูกไหมต้องไปตีซื้อปลาฟอร่าอีกโอ้โหต้องไปตี Scorpion ต้องไปดึงทำแปะเห็นว่ามันใช้มันงบมันบานปลายแล้วหมีจะบอกว่าอนาคตเนี่ยมันไม่ได้มีดันแค่นี้เดี๋ยวอนาคตมันจะมีเพิ่มมาอีกครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะต้องเจออีกนะมีดันมาใหม่ทำการ์ดใหม่อีกเยอะเพราะฉะนั้นการที่เราทำงูดำสามดาวสองใบเนี่ยมายิงได้ทุกคอนเทนต์เลยอาจจะเบากว่านิดนึงอาจจะเบากว่าแค่ติดนึงอะแต่ว่ามันก็คือมันก็คือ end game เลยถูกไหมครับเพราะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่ช่วยให้เพื่อนๆลองตัดสินใจดูได้ว่าจะเล่น งูดำสามดาวสองใบหรือเปล่าแต่โดยส่วนตัวหมีเล่นนะเพราะว่า <laughs> หมีหมีสายขี้เกียจครับขี้เกียจต้องเปลี่ยนการ์ดบ่อยๆน่าเบื่อนะ แล้วก็อนาคตเดี๋ยวมันก็ต้องมีตีท่าตีอะไรเพิ่มมาอยู่แล้ว <laughs> มีตีเผ่าใหม่ตีอะไรเพิ่มถูกไหมเดี๋ยวก็มีไล่รูปร่างมันเราก็ต้องไปแยกทำการ์ดเรื่อยๆในขณะที่ว่าเราทำงูดำไปเลยครับจบยิงคนโหดมีจะบอกว่างูดำยิงคนโหดมากสามดาวสองใบเพราะว่าเวลายิงมันติดเบิ้ลรัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอาง่ายๆนะยิงไปทีนึงนะนกมันจิกทีเบิ้ลทีก็ตายแล้วคนอะดอกหนึ่งสี่หมื่นนะถ้าเกิดพลังต่อสู้พอๆกันนะนะ อ่ะเผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะสำหรับที่เอ่อผู้เล่นที่กำลังคิดอยู่เฮ้ยจะทำงูดำต่อหรือบางคือคือที่มีเห็นนะในบอร์ดอะหรือบางคนยังเข้าใจผิดอยู่เลยคิดว่าทำแค่งูดาวเอ้ยงูงูดาวก็แย่แล้ว งูดำหนึ่งดาวก็พอแล้วโหผมผมทำแค่นี้พอใครบ้าไปทำสามดาวอันนี้คือหมี test ให้ดูแล้วว่าสองดาวเอ้ยหนึ่งดาวสองดาวสามดาวต่างนะต่างมากด้วย ต่างนะเพื่อนๆบางทีอาจจะมองไปไปมองว่าเฮ้ยเอ่อ P attack สองจุดสอง กับ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่างไหมต่างนะอันนี้ก็คือต่างแล้วถูกไหมข้อที่สองก็คือเปอร์เซ็นต์ที่เราได้จากตอนสามดาวไม่ได้ สองจุดห้า เพื่อนๆอาจจะมองไงเฮ้ยเปอร์เซ็นต์น้อยมันมัน มันไม่มีผลมากก็บอกว่าแต่อย่าลืมเราเล่น Hunter เราเล่น Hunter แล้วเรายิงไกลข้อสองคือ attack speed เราห้าเราไว้เวลาเรายิงทีมันออกที แปดเก้า นัดถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราอย่าไปเราอย่าไปเมินค่านะครับมันช่วยเราได้จริงๆนะ อ่ะเผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับอ่ะอยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเกี่ยวกับไกด์ Hunter แปดสิบห้านะคีทุกดอกทำยังไงเร่ง speed เอ่อ damage เยอะๆโดยที่ว่าเราไม่ต้องเติมเยอะด้วยเพราะว่าอันนี้หมีก็ไม่ได้เติมเยอะตัวเนี้ยตอนนี้หมีงบอยู่ประมาณแค่ หกหมื่น นะเพื่อนๆจะเชื่อไหม เนี่ยไอตัวเนี้ยแหละที่ไปตีบอสตอนเช้าติดอยู่เล่นกิจกรรมที่เพื่อนๆบางคนบอกว่ามีสุลต่านสุลต่านบ้าเลยหกหมื่นบาทบอกจริง บอกเลยว่าเอ่อถ้าถ้าเกิดให้เทียบคนที่เติมงบพอๆกันหมีโคตรมั่นใจเลยว่าตัวหมีโหดกว่าแน่นอนกล้าพูดเลยแต่ส่วนใหญ่ที่หมีไปแพ้มักจะแพ้คนที่เขาเติมเยอะกว่าหมีอย่างเขาไปเติมแสนสองแสนสามแสนสี่แสนห้าแสนกูจะเอาอะไรสู้วะงบมันห่างใช่ไหมล่ะแต่คืออย่างที่หมีบอกครับงบ sniper ใช้ถูกกล้าพูดว่าใช้ถูกกว่าอาชีพอื่นนะโอ้ถ้าเป็น Knight นี่ <laughs> เป็นอาชีพอื่นนะไม่ต้องคิดมากป่านนี้ก็ต้องเป็นไงเออขนาดสองใบเอาเป็นขนาดบวกเผ่าตีบอสตัวนี้ไอตัวนี้อย่างนี้เอากิวออีกการ์ดหนึ่ง ถูกไหมมันก็แต่ sniper ไม่ต้องเลย sniper งูดำจบ complete ทุกคอนเทนต์เลยนะต่อไปมีดันอะไรมาใหม่มาอ้าวดันเป็นลายรูปร่างอ่ะใช่ไหมต้องไปซื้อไข่ปิโกมาเองกู <laughs> ต้องต้มไข่กันเองแต่นี่ไม่ต้องครับยิงทีเดียวจบทุกคอนเทนต์แน่นอนอ่ะโอเคนะครับแล้วเจอกันนะครับ